สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของบัญชีอัตราเงินเดือน เงินเดือนและค่าตอบแทนของตำแหน่งนายกเทศมนตรีและรองนายกเทศมนตรีนะคะ ค่ะ หลายๆ ท่านก็สอบถามมาว่า เอ๊ะ เขาคำนวณจากในส่วนไหนนะคะ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ ค่ะ ก็ขออนุญาตเอ่ยถึงระเบียบกระทรวงมหาดไทย ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินเดือน เงินค่าตอบแทนและประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นของนายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และการจ่ายค่าเบี้ยประชุมกรรมการสภาเทศบาล พุทธศักราช 2554 นะคะ ค่ะ วันนี้จะพูดถึงค่ะ ในเรื่องของอัตราเงินเดือนและค่าตอบแทนของตำแหน่งนายกเทศมนตรีและรองนายกเทศมนตรีนะคะ ค่ะ เป็นการคำนวณค่ะ คำนวณจากรายได้ของเทศบาลค่ะ คำนวณจากรายได้ของเทศบาล รายได้ของเทศบาลหมายถึงรายได้ตามงบการเงินประจำปีค่ะ รายได้ตามงบประมาณประจำปีนะคะ ของงบประมาณที่ผ่านมา ทั้งนี้จะไม่รวมเงินกู้ ไม่รวมเงินสะสม และเงินอุดหนุนทุกประเภทกันนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของอัตราเงินเดือน ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง ค่าตอบแทนพิเศษค่ะ ทั้งตำแหน่งนายกเทศมนตรีและรองนายกเทศมนตรีนะคะ ตามรายได้ของเทศบาล เริ่มที่รายได้ไม่เกิน 1 ล้านบาท รายได้ไม่เกิน 1 ล้านบาทค่ะ เงินเดือนนายกเทศมนตรี 10,080 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอยู่ที่ 2,100 บาท ค่าตอบแทนพิเศษอยู่ที่ 2,100 บาท รวมแล้วอยู่ที่ 14,280 บาทนะคะ ส่วนตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีเงินเดือนค่ะ ได้รับอยู่ที่ 5,520 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง 1,575 บาท ค่าตอบแทนพิเศษ 1,575 บาท รวมแล้วค่ะ ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีจะได้อยู่ที่ 8,670 บาทนะคะ กลับมาดูรายได้เกิน 1 ล้านถึง 3 ล้านบาท ตำแหน่งเงินเดือนนายกเทศมนตรี 11,520 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง 2,300 บาท ค่าตอบแทนพิเศษ 2,300 บาท รวมแล้วได้รับอยู่ที่ 6,120 บาท ส่วนตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ อัตราเงินเดือนได้รับอยู่ที่ 6,360 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งค่ะ ได้รับอยู่ที่ 1,725 บาท ค่าตอบแทนพิเศษ 1,725 บาท รวมแล้วได้รับอยู่ที่ 9,810 บาทนะคะ ก็มาดูรายได้เกิน 3 ล้านถึง 5 ล้านบาท เงินเดือนนายกเทศมนตรี 13,800 บาทค่ะ ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอยู่ที่ 2,500 บาท ค่าตอบแทนพิเศษได้รับอยู่ที่ 2,500 บาท รวมแล้วตำแหน่งนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 18,800 บาท มาดูตำแหน่งรองนายกเทศมนตรี เงินเดือนได้รับอยู่ที่ 7,560 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง 1,875 บาท ค่าตอบแทนพิเศษอยู่ที่ 1,875 บาท รวมแล้วตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 11,310 บาทนะคะ ค่ะ มาดูรายได้เกิน 5 ล้านถึง 7 ล้านบาทค่ะ เงินเดือนนายกเทศมนตรีอยู่ที่ 15,600 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งได้รับอยู่ที่ 2,650 บาท ค่าตอบแทนพิเศษอยู่ที่ 2,650 บาท รวมแล้วนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 20,900 บาท ไปดูตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ เงินเดือนได้รับอยู่ที่ 8,580 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งได้รับอยู่ที่ 1,990 บาท ค่าตอบแทนพิเศษได้รับอยู่ที่ 1,990 บาท รวมแล้วตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 12,560 บาทนะคะ ค่ะ มาดูรายได้เกิน 7 ล้านถึง 9 ล้าน เงินเดือนนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 17,400 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งได้รับอยู่ที่ 2,800 บาท ค่าตอบแทนพิเศษได้รับอยู่ที่ 2,800 บาท รวมแล้วนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 23,000 บาท มาดูตำแหน่งรองนายกเทศมนตรี เงินเดือนได้รับอยู่ที่ 9,600 บาทค่ะ ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งได้รับอยู่ที่ 2,100 บาท ค่าตอบแทนพิเศษได้รับอยู่ที่ 2,100 บาท รวมแล้วตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 13,800 บาทนะคะ ก็มาดูกรณีรายได้เกิน 9 ล้านถึง 10 ล้าน 9 ล้านถึง 10 ล้านค่ะ เงินเดือนนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 9,800 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งได้รับอยู่ที่ 3,000 บาท ค่าตอบแทนพิเศษได้รับอยู่ที่ 3,000 บาท รวมแล้วนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 25,800 บาทนะคะ มาดูตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ เงินเดือนได้รับอยู่ที่ 10,880 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งได้รับอยู่ที่ 2,300 บาท ค่าตอบแทนพิเศษได้รับอยู่ที่ 2,300 บาท รวมแล้วตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 15,480 บาทนะคะ ค่ะ มาดูกรณีรายได้เกิน 10 ล้านถึง 25 ล้าน 10 ล้านถึง 25 ล้าน เงินเดือนนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 27,600 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งได้รับอยู่ที่ 4,000 บาท ค่าตอบแทนพิเศษได้รับอยู่ที่ 4,000 บาท รวมแล้วตำแหน่งนายกเทศมนตรีค่ะ ได้รับอยู่ที่ 35,600 บาทนะคะ ค่ะ มาดูตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ เงินเดือนได้รับอยู่ที่ 15,180 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งได้รับอยู่ที่ 3,000 บาท ค่าตอบแทนพิเศษได้รับอยู่ที่ 3,000 บาท รวมแล้วตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 21,180 บาทนะคะ ค่ะ มาดูกรณีรายได้เกิน เกินเท่าไหร่ เกิน 25 ล้านถึง 50 ล้านค่ะ เงินเดือนนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 28,800 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งได้รับอยู่ที่ 6,000 บาท ค่าตอบแทนพิเศษได้รับอยู่ที่ 6,000 บาท รวมแล้วตำแหน่งนายกเทศมนตรีค่ะ จะได้รับอยู่ที่ 40,800 บาท มาดูตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ เงินเดือนที่จะได้รับ 15,840 บาทนะจ๊ะ ค่ะ ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง 4,500 บาท ค่าตอบแทนพิเศษ 4,500 บาท เช่นกัน รวมแล้วตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีจะได้รับอยู่ที่ 24,840 บาทนะคะ ค่ะ มาดูกรณีรายได้เกิน 50 ล้านถึง 100 ล้าน 50 ล้านถึง 100 ล้าน เงินเดือนนายกเทศมนตรีได้รับอยู่ที่ 30,000 บาทค่ะ ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งได้รับอยู่ที่ 8,000 บาท ค่าตอบแทนพิเศษได้รับอยู่ที่ 8,000 บาท เช่นเดียวกัน รวมแล้วตำแหน่งนายกเทศมนตรีค่ะ จะได้รับอยู่ที่ 46,000 บาท มาดูตำแหน่งรองนายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรีเงินเดือนจะได้รับอยู่ที่ 16,500 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งได้รับ 6,000 บาท ค่าตอบแทนพิเศษได้รับอยู่ที่ 6,000 บาท รวมแล้วตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีจะได้รับอยู่ที่ 45,500 บาทนะคะ ค่ะ มาดูกรณีรายได้เกิน เกินเท่าไหร่ เกิน 100 ล้านถึง 300 ล้านค่ะ เงินเดือนนายกเทศมนตรีอยู่ที่ 45,000 บาทค่ะ ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอยู่ที่ 9,000 บาท ค่าตอบแทนพิเศษ 9,000 บาท รวมแล้วจะได้รับอยู่ที่ 63,000 บาทนะคะ ค่ะ มาดูรองนายกเทศมนตรีค่ะ เงินเดือนที่จะได้รับ 24,720 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง 6,750 บาท ค่าตอบแทนพิเศษ 6,750 บาท เช่นเดียวกัน รวมแล้วตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีจะได้รับอยู่ที่ 38,220 บาทนะคะ ค่ะ มาดูกรณีรายได้ค่ะ รายได้เกิน 300 ล้านค่ะ เกิน 300 ล้าน เงินเดือนนายกเทศมนตรีจะอยู่ที่ 55,530 บาทนะคะ เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอยู่ที่ 10,000 บาท ค่าตอบแทนพิเศษ 10,000 บาท รวมแล้วท่านจะได้รับอยู่ที่ 75,530 บาทค่ะ มาดูเงินเดือนรองนายกเทศมนตรีนะคะ รองนายกเทศมนตรีค่ะ เงินเดือนจะอยู่ที่ 30,540 บาทค่ะ ค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง 7,500 บาท ค่าตอบแทนพิเศษจะอยู่ที่ 7,500 บาท เช่นเดียวกัน รวมแล้วตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ จะได้รับอยู่ที่ 45,540 บาทนะคะ ค่ะ ก็เป็นเงินบัญชีเงินเดือน เงินเดือนค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง ค่าตอบแทนพิเศษทั้งตำแหน่งนายกเทศมนตรีและตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีนะคะ ค่ะ ก็ตามรายได้ของเทศบาลค่ะ ก็คงจะชัดเจน หลายๆ ท่านก็สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาว่า เอ๊ะ เขาคิดจากส่วนไหนค่ะ ก็รายได้ของเทศบาล ก็คือรายได้ของปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะ จะไม่รวมเงินกู้ เงินสะสม เงินอุดหนุนทุกประเภทนะคะ มาคำนวณตามฐานเงินเดือนให้แต่ละตำแหน่งนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจน หลายๆ ท่านก็สอบถามมาค่ะ หรือท่านใดค่ะที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม หรือจะร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ส่งมาได้เลยนะคะ ทุกคำถามทุกคอมเมนต์ค่ะ ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ